สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการแก้ปัญหานะครับสำหรับใครที่ Messenger นะครับแชร์โน้ตตรงนี้ยังแชร์เป็นเพลงไม่ได้นะครับ ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ จะมีตรงรูปดนตรีนี่ครับ บางคนยังแชร์โน้ตเป็นเพลงนี่ไม่ได้นะครับ ตรง Messenger นะครับ วิธีการแก้นะครับ ขั้นแรกนะครับให้เราไปที่ App Store ของเราหรือใครที่ใช้ Android ก็ Play Store นะครับ แล้วก็ค้นหา Messenger ของเรานะครับ ว่าเป็นเวอร์ชันล่าสุดหรือยังนะครับ ถ้ายังไม่เป็นนะครับ ก็ให้เราทำการอัปเดตให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ จากนั้นนะครับแนะนำนะครับให้เราลองปิดเปิดเครื่องนะครับ อัปเดตเสร็จแล้วก็รีสตาร์ทเครื่องก็ได้นะครับ แล้วเราก็ลองมาเช็คนะครับว่ามันได้ยังครับ ถ้ายังไม่ได้นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งวิธีนะครับ ก็ให้เรานะครับ เพิ่มบัญชีเราเข้าไปในเครื่องตัวนี้นะครับ เอาบัญชีสำรองเราหรือยืมบัญชีเฟซใครก็ได้นะครับ ลองสลับไปนะครับ อันเมื่อกี้นะครับ ผมสลับไปสลับมาแล้วก็ได้เลยนะครับ ก็แนะนำเบื้องต้นนะครับ อัปเดตแล้วก็สลับบัญชีไปมานี่นะครับ ก็ใครไม่ได้ยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ